เป็นไงอบอุ่นเนาะครับ
ขอบคุณมากครับ
อบอุ่นมากครับ
อิ่มบุญกันเลยทีเดียวนะฮะ
อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจ
ใช่แล้ว
อิ่มทุกอย่างเลย
<laughs> แต่ว่าตังค์น่าจะไม่เหลือนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ไปกับโคโยตี้หมดแล้วนะช่วงนี้
คนไหนคนไหน
<laughs> นี่ขนาดไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเลยนะพี่
ผมหมดไปแล้วห้าร้อย
หมดไปเยอะแล้ว
ผมหมดห้าร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรเงินทองหาเอาใหม่ได้
อ่า อ่าวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อ่า ผู้สนับสนุนหรือว่าเป็นเงินกองทุนให้โรงเรียนนะครับวันนี้ก็
ครับ
ขอเรียนเชิญผู้นำชุมชนนะครับก็เรียนเชิญอยู่ข้างหน้าเลยเพราะว่าเยอะนะครับก็เดี๋ยวทางทีมงานรถบรรทุกเราจะ มอบ ปัจจัยนะครับให้กับทางโรงเรียนนะครับ มีครูด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมก็เพิ่งมาเนาะ
ครับเรียนเชิญนะครับผู้รับมอบด้วยนะครับเจ้าของสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะครูอาจารย์นะครับท่านผู้นำชุมชนทุกๆท่านนะครับกับนำโดยท่านผอผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับเรียนเชิญมารับมอบจากทางคณะประปาคณะสายบุญของเฮา
ผม ไอ้
นะครับ
เธอมานี่เลยครับ
เรียนเชิญด้านหน้าเลยครับเดี๋ยว
เชิญเชิญด้านหน้ารถแห่เลยครับ
อ่า ครับครับ
ด้านด้านข้างรถแห่
มากับท่านผอผู้ใหญ่ท่านคณะครูอาจารย์นะครับ
ผมก็ไม่รู้เนาะจ้อยเอ้ยไฟดูด
ไม่มันดูดนะพี่ไม่สาย
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเอา เอาเอาไม่ลอยไม่ลอยให้พี่เอาดีกว่า
มันดูดขาผมเลยอ่ะ
อ่า อันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ดูดพี่
ดูดเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะดูด
โอ้โห
ไม่ใช่
อย่าดูดเฉยๆพี่ใครด้วย <laughs> โอเคครับเรียนเชิญผู้รับมอบนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญตัวแทนนะครับหรือว่าคณะผ้าป่านะครับ เรียนเชิญด้านหน้าเนาะโอเคครับ
เราเรานั่งดีกว่าให้เกียรติ
โอเคขออนุญาตด้วยครับเด้ออยู่สูงกว่าโม
ขออนุญาตอยู่สูงกว่านะครับ
นะครับ
ก็มีทั้งคณะอาจารย์หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมครับคณะอาจารย์ไหมครับ อ๋อคณะอาจารย์อาจารย์มีแต่คนสวยๆเลยครับสวยหมด นี่ก็ขอเรียนเชิญทีมงาน ตัวแทนรถบรรทุกนะครับเดี๋ยวก็จะมอบเงินสนับสนุน
ครับถือว่าเป็นเงินสมทบทุนนะฮะให้กับทางโรงเรียน
ใช่ครับ โรงเรียนเพื่อที่จะเอาไป
นะฮะ บูรณะสถานหรือว่าเป็นเงินกองทุนการศึกษาให้กับเด็กนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อ่ะประกาศเลยแล้วกันนะครับหนึ่ง นะครับ มอบทุน อ่าอู พี่อ่านดีกว่าผมอ่านไม่ออก
โอเคครับ
ยาวเว้าหลาย
<laughs> ขออนุญาตอ่านรายนามนะครับผู้มอบนะครับเงินปัจจัยสมทบทุนนะครับ เรียนเชิญนะครับอู่กอเกียงไกรนะครับ เรียนเชิญมอบทางด้านหน้ารถแห่นะฮะ นะครับตามมาด้วยนะครับทีมงานน้ำฝนดัมซิ่งนะครับ สาวพุ่มดัมซิ่งนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันทุ่งกุลา ปิโตรเลียมนะครับ เจ้าภาพนะครับ ทั้งสี่ทีมงานเดี๋ยวผมขอขออนุญาตเอาทีละสี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเอาทีละสี่คนครับ
นะครับจะได้ไม่เป็นการแออัดนะครับเวลาถ่ายรูปเดี๋ยว พออ่านรายชื่อมอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปรวมกันทีเดียวเลย
สี่คนครับสี่คนสี่คนขอเป็นสี่คนนะครับ
อาสี่ทีมงานนะครับ
อูเกียงไกรมายังครับอูเกียงไกร ฮะ เอาแดนเซอร์ลงได้ไหม อ๋อลงลงลง เอาแดนเซอร์ลงไปข้างล่างเลย จุย อยู่ในโรงเรียนห้ามมีแดนเซอร์
โคโยตี้บอกไม่มีคนเอาลงเลย ลงไม่ได้
ต่อไป
ครับทีมงานน้ำฝนดัมซิ่งนะครับเรียนเชิญครับ
น้ำฝนน้ำซิ่งนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับแห่งเมืองยโสธรนะครับ อ่ะต่อไปก็สาวพุ่ม
ครับ สาวนุ่นพี่
ฮะ
<laughs> เรียนเชิญทีมงานสาวนุ่นดัมซิ่งนะฮะ
สาวรุ่น
โอ้โห
ใครเขียนวะ เออ ไม่ เขาจ้างมาตบมุกอย่างเดียวนะเนี่ย
โอเคครับลำดับต่อไปนะครับทีมงานเกษตรวิสัย ไบเกอร์นะครับแล้วก็ทีมงาน Family Man ทีมงาน เด็กล้านวิวนะครับแล้วก็ทีมงานรถดำอู่ร้อยการช่างนะครับสี่ทีมงานทีมตัวเลยนะครับ
เรียนเชิญเลยครับสี่ทีมงานเลยครับ
ครับทีมงานเกษตรวิสัยไบเกอร์ครับตี๋เล็กสายมันนะฮะ
สายมันนะครับมันในตีบอกนะ ใช่เราบอกนักดนตรีใช่ครับ อุ้ยเห็นสาวไม่ได้เลยนะเสียเมนี่เจ๊แพรวดูหน่อย
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณตัวแทนทีมงานนะฮะ
มึงถ่ายไม่เป็นมึงก็อยากจะจับกล้องเขาเนาะ อ๋อเขาจะไปมอบอ๋อขอโทษเอาไป ไปก็จะไปอย่างเดียวเลยโอ้
โอเคครับเรียนเชิญ
ก็สวัสดีทีมงาน ที่มาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับเพื่อการศึกษาของลูกๆของพวกเรานะครับในนามของโรงเรียนกุลราชสามัคคีก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้มีความเมตตากับโรงเรียนนะครับและก็ได้ทำกิจกรรมดีๆนะครับวันนี้มีทั้งรถสวยๆนะครับแล้วก็แรงๆนะครับสังเกตว่าไม่ค่อยติดวันนี้นะครับ รถมีแต่คันแรงๆนะครับก็ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับแล้วก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆแล้วก็สนุกสนาน อย่าง เต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านคณะผู้นำนะครับตัวแทนทีมงานเจ้าภาพนะครับผู้รับมอบนะครับคณะผ้าป่านะครับเป็นเงินสมทบทุนนะครับปัจจัยและก็เป็นนะครับ ดินนะฮะ ช่างเดียวจะกล่าวอะไรไหมครับ
อ่า
นี่ก็จะมุดอย่างเดียวเลย <laughs> เอาพูดสักหน่อย
ก็ขอบคุณ อะไรเพลงหนึ่ง วอนวัยรุ่นเพลงหนึ่ง
อ่ะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วสักเพลงก็แล้วกัน
หยั่งวะ พอดีพอดีเป็นผมเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่ครับกรุงเทพอยู่แถวคลองเตย
โอ้โหไปไปไปอยู่โดนยังครับไปอยู่โดนยัง
ไปนานแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับ
อ๋อนานแล้ว
เกิดโมเจียนมาเนอะอยากร้องผมผมร้องไม่เป็นนะเพลงนี้ใช่ครับ
โอเค เอาเพลงอะไรพี่เดียว
เออ
สักเพลงก็แล้วกันวันวัยรุ่นใช่ไหม
เออ
แฟนคลับขอเข้ามา
ช่วยผมด้วยนะ เว้ย เว้ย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 วิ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  ดีเจ เว้ย เรามันพากมายังงามันเกยกันเริ่มเงินจะตุกจีท้า อยู่ตามเกิด กันเนือดกึดจะรัวสีวัยรุ่นรอเสยสมัยสอบไงเป็นมอเตอร์ไซค์เวทีรัวแต่เนียเวียเมียต้องอยู่เวียเมียต้องเจียปรับเรือเนียดันเวียเลียน้องตา คนคลังอยู่ จีชาโตเพิกชาตามสลาทางเราทุกทุกปันนาแตรอยู่แตรเฮา บอกประดมกาวโอ้ยโคนกเนียอันเจตรองแจสักนิด ยาเสพติดนะคอมขึ้นทาเจียจนหมายตามตามมาเมียนตู้แดงเนีย ผมเนียต้องไตรต้องรอ เว้อ ลำบากยังนามันเคยกันเริ่มเงินจากกีท้า ชื่อตามเลือด เมียนกันเงินนะขึ้นใจรัวสีวัยรุ่นโปรเสยสมัยสอบในเป็นมอเตอร์ไซค์วิธีรัวแต่เนีย วิเมียต้องจูวิเมียต้องเจียปรับตุเรลเนียนั้นวิเลียน้องตา คนคลังอยู่มันเคยจีทาโตพสราตามสลาทางเรายุบรุปรนาแตรอยู่แตรเอาอ่ะอ่ะอ่ะ
และแจ๊กสักนิด
ยาเสพติดและของคือทาเทียจดหมายตามจับมาเมียตู้แดกเคลียของลงเทียต้องใส่ต้องรอ วิ่งบอลวัยรุ่นหนุ่มสาวชอบดมกาวว่าโอ้ยลิงโตชอบโอ้ยลิงตีลาวว่าพัฒนาขนมตรอ ความโตต้องโปรต้องใส่ เว้ย ขอบคุณกับ ทีมงานรถแห่ รถแห่
โปรเอ็กทีฟครับ
โปรเอ็กทีฟ
ใช่แล้วครับ
ผมอ่านไม่ออก
โอ้โห สงสัยเกิดอยู่ที่เมืองนอกแน่
ว้าสวดสวด
ส่งมอบความสุขผลงานเพลงเพื่อชีวิต
หากินเด้อเพลงหากินเด้อ เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันอยากแบ่งปันเวลาไปหาสาวไว้เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ภรรยา ไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเคยปากเคยปล่อยอดใจรอเขาเวลาพี่มาเมียไทยยังเขาค่อยเจ้าระแม่สังคนหนักบ้ายังหลน ถึงพี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง บางคืนนอนนะหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียสี่ลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วง เออ บางขึ้นเพ้อเพ้อไปแล้วเราบางขึ้นเพ้อเพ้อไปแล้วเรามาถึงเจ้าเมียอายตาโมอาดาเมียเจ้ามาเราทำกับพี่เราเอา วันใดถ้าโอกาสดี พี่จะรีบไปทันเด้า จำเป็นเด้า เด้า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  เด้าจังใจก็บ่หลุดเด้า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 จังใจก็บ่หลุด โอ้ โอเคครับ
ไปไหมพี่
สับนี่แหละ เมื่อยแล้วอาส่งต่อให้กับทีมงานนักดนตรี รถแห่โปรเอ็กซ์
โปรเอ็ก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อีระวุ่นเรียนนี่ผมกองเอง เขาพูดภาษาอะไรเมื่อกี้เขาพูดภาษาอะไร
ฮะ เขาพูดภาษาดอกไม้หรือเปล่า
อ๋อดอกไม้ สวัสดีตอนเช้าเขาเรียกว่าจอยกระโนยทมทม
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เหรอ
อันนี้คือภาษา
มันแปลว่าอะไร
ใช่แปลว่านาใช่
กระนอยแปลว่าน่ารัก แล้วถ้ากระนอยเล็กอะ
ใช่เรารักกันโนย
เออ
คนนี้น่ารักไงใช่เราต้องใช่บอกว่ากระนุย
อ๋อกระนอยน่ารัก เอาไม่อันนี้ไม่ใช่กระนอย
ใช่ อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่เอ้ยนี่ มือเอ้ย
อุ้ย
อย่าจับ
อย่าดื้ออย่างนั้นทีหลังดึงมือผมไปด้วย
โอ้ ขอบคุณ ทีมงานทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานกันวันนี้ก็ สี่ชั่วโมงเต็มโอ้ยไม่ใช่
สามครับผม ถ้าอยากได้สี่ต่อชั่วโมง
เทม อ๋อ ผมมักซี
โอ้มาสี
ใช่มักซี
โอ้ผมกับมาสีกันมาเลยสีมาสี
ซีเลยเหรอ แสดงว่าต้องมีต่อแน่นอนเลยเสียต้องเอาต่อเอาต่ออีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมเป็นสี่ชั่วโมงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ต่อไหมครับต่อหันหน้าไปหาคนหล่อๆคนนั้น
คนไหนอ่ะ
นั่นน่ะยิ้มเปื่อยๆแก้วแห้งกันนะ
ยิ้มเปิดเปิด
นั่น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 
คนจับโทรศัพท์อ๋อคนนั้นนะ
นั่นนั่น นั่งคุยกับเมียอยู่นั่นน่ะ
เขาจับโทรศัพท์โอ้ มุจับแต่กันเอาเองยังไง โอเคครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาร่วมสนุกกับพวกเรารถแห่เราทีมแล้วกันอ่ะช่วงนี้ ขออนุญาตเดาจังหวะสักน้อยละกันครับผมฟังฟังเพลงไปนั่งกินเราไปพร้อมช่วงนี้หนึ่งผลงานเพลงใหม่ๆกันสักก่อนพอดีอยากฟังเพลงใดอยากขอเพลงใดละกันครับผมลองขอกันไม่ได้เล่นได้แล้วจัดให้ละกันครับผมเล่นเมื่อไหร่ก็